อุ๊ใจต่างลูกอยู่ได้ไปทํามื้ทุกคําทางไปทางมานะรถก็บ่มีย่านผู้ว่าบ่ฟังดีอะนะตีนั้นๆนี่อสสโทรศัพท์เลยโขเมก็อยู่พี่อ้ายก็อยู่เฮือนจักเสจังไดลูก้อยไปใอ้ายสิไปเขาก็บ่คีเข้านึงรถกห้องรถกห้องเข้านึงเออผู้ชายนจักลมดน้ํามันบัดนี้น้ํามันแล้วน้องๆไปใไปอ้ายสิไปบ่บ่คีมบ่ โดยมิจะบอกเพิ่นธนาะลุงว่าทว่าเห็นคนแปลกหน้าปาดโชพี่น้องเลยเนะาะลมผัดมาจ้อยจ้อยพี่น้องเลยอะสิบสามสิบสี่องศานะพี่นอนะ้องเนาะกลาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอซเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องเลยเนาะมาพบมาเจอเมือนี่พี่น้องเลยเดินทางมาคนเดียวคือเกาเนาะ เขามาหาลุงน้อยพี่น้องเลยมื้อนี้จะคนเห็ดยังปังปังอยู่พี่น้องเลยเห็ดขอกไก่บอหรือว่าขอกแบ้พี่น้องเลยมื้อนี้ก็มาคนเดียวเนาะสาวลำพรติทุละพี่น้องเลยสบายดีลุงสบายดีลุงเลยสบายดีอันนี้เห็ดขอกยังนี่ขอกไก่บอกไก่ขอกเป็ดถุงหน่อยเห็ดนี่ขอกไก่ขอกเป็ด มีเป็ดน้ำบ่อลุงหน่อยคเพชรโมมี่แล้วไปหาได้มือได้หลักการชื่อคอยซื้อมาลุงหน่อยโดยโดยใช้แม่ป้าเขาไปใช้เลยคนเด้อ่าผมคนเป็ดแบกอย่งเดียแม่ป้าคือเห็ดใกล้ป่าแท้ลุงนี่ฮะเออป้าแล้วก็ลุงหน่อยเช็ดหั่วอ้อมอ้อมนี่พุ่นแล้วสิทางบ่อข้างหล่างหรือว่าจังไดนี่ฮะปลสิตันคือเก่าหัวคือตะเก่าแลาะ ย่านจันพรท่านแรกมันไก่ป่าพดบ่เฮาเฮ็ดที่เดิมันเป็นยังเขาไก่คือเซ่แท้นี่ลุงมันยังไม่เห็นด้โอ้ทางไหนป้าเพิ่นอ่าสวัสดีป้าเฮาซื้อขนมมานี่อ่อนๆนี่มาให้กินนี่คือสิอันนั้นอยู่ดอกเฮาว่ากินได้อยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันย่อยง่ายอยู่ดอกเป็นข้าวจีหวานหั่นนะโดยกินข้าวแล้วบ่กินเออต้้มขาวเจ้าต้มข้าวเจ้ากิน โดยโดยเฮาโดยโดยมาผู oh, ้เด oh, oh nice oh, ียวเฮากะมื้อนี้นะโดยแลมาก็เห็นพอลุงเพิ่นอันอันนี้พี่น้องเอ้ยโดยป้าบ่เป็นหยังโอทางลุงน้อยเที่ยงแล้วบ่ซื้อบงลุงน้อยคัซื้อลเนาะยับขึ้นได้ขึ้นบ่เบิ่งๆๆได้แล้วลุงได้แล้วเออได้แล้วตก พี่น้องเอปังปเลยเนาะอันนี้เนาะโอ้อมันบ่มีอันจ่อยไปเฮ็ดอันนึงจอยเฮ็ดอันนึงแวะแบ่งเวลามาเฮ็ดเด้อโยอันนี้บ่ิออกบ่นีฮะิแล้วสิเอาหยังมุงนี่ฮะลสังสีเก่าเลยอยก มันตั้งบ่ได้อยู่เด้พี่น้องลุงน้อยแต่ละมื้อนี่เนาะอึจักเวียกแล้วแต่เช้ามื้อนี้ลงเฮือกแต่เช้านบ่โลยโยกะปอยบปอยบ่เพิ่นลกะต้มน้ําต้มในเฮ็ดบ่งกวดบ่งขึ้นชานนี่แหละอันนี้และเก็บไม้มาแต่ชวนพุ่นแน่เออได้ประมาณ6 7ลนี่แหละโลยเออชวนเก่าก็ลายไดบ่พอมีเอ้ยโลยๆทั้งหมดก็ไมเก่า คอกไก่เล่นลุงน้อยมาเนี่เก่าในคอกแบ่เนี่ยเมื่อไม่เก่าในเพิ่นก็อยากใครมันมีผลประโยชน์ได้พี่น้องแบบเก่าเลยนไม่เอามาเฮ็ดคอกอันเป็นโคกไก่อีกเหรอเออขักแย่นี่เนาะอันนี้เอาเอาเป็นทรงเดียวเลยบ่ลุงหรือว่าสีเอามาผีทางมอเละไม่จะท่นนี่แหละนี่ก็ทางออกมันเออทางออกมันเลยก่าเสียหั่นไม่นอนแับนี่เห็นหั่นเลยเจ็ดคอกไก่เจ้าหันลุงน้อยไก่ตัวนี่ สิบปลาโตสิบสามโตเดี๋ยวนี้ตายเลยเนี่ยเลยปูปลาเจ้าเนยเราเข่าไปหมุนทางอยู่แต่ป่าปูทางดีๆได้ลงหน่อยเออระวังงานจันพรระวังคนได้แมนละบวชใหญ่เพราะว่าบวมนดินเทาเองเนาะเฮ็ดเล็กๆหน่อยนี่แหละเอยไก่มันนอนมันหนาวมันไข่หรือว่าอไรลงหน่อยกะเห็ดไปในไก่คือคนเนี้ยเนาะแมนแมน เนี่ยเราก็งพวที่อยู่ได้พี่น้องไแต่ละมือแบ <ừ. S 1> บบมเห็ดแนวนึงกับแนวนึงไม่เก่าเรานี่ต้องใช่เห็นดนะใช่ไไมเก่าหน่อยไม่คกแบ่ในลมฮิตในไม้เฮือนแน่ด้ไดเข่าเฮือนนะตัวนี้เด้อ <laughs> นอนไม้เลีล้ยล้ในไม้ติ้กได้ง่ายปวดใจได้เป็นน,น้ำหน่อยเห็ดกะเห็ดพอได้แก้่ไขในครอ,อบครัวเนี่ยแล้วเห็ดนักน้ากับไรหน่อยนี่คนเป็นพญาติผ่าตัดนิ้วขล้รังอ้าว ่าตัดไปได้หาลุงน uh, ิวไข้รังแต่ปีเก้าส <hmm ิบเจ็ดะเลยเห็นี้็นุ่อหน่อยเป็นนิวไข้รังนแล้วก็หายก็ไม่ได้หายพายตีพายจักเทื่ออยู่ในชากระเึอันนี้คะเพ้เป็นเจ้าปาดนิวมาไข้รังบอกโดยเห็ดนักนาอะไรบุได้เงินมันเครื่องมันเจ็บไปเห็ด่อสางํำเบียดนี่นักแล้วก็บอกกระทษเหนียวก็เลื่องปวดแล้วก็บพวกกุ้มขาอยาแล้วเจ็บรังเจ็บเอะมันทำ ขนาดเราอันปาดเหนีวได้พี่น้องเนาะเรายังเห็ดกระพุกกระภาพได้เนาะลุงเนาะเขาได้อนแก่ไขในครอบครัวเขาเห็ดปลอกตกแตกปนี่แหละเพราะว่าแก้ประจําบันในครอบครัวเฮานี่สุกเสริมมากับเจปัดัจเป็ดับไก่ไปขายเนาะแมนดีแล้วที่ว่าเฮาไปอยู่นิ่งลุงเลยไผ่กะบื้นครอบครัวไผ่มันนั่นแหละเนาะไผ่เห็ดหน่อยก็ได้หน่อยไผ่ลายก็ได้ลายเรื่องเห็ดการเห็ดเวียกหนึ่งอาชีพไผ่มันเนาะมาพมีเนาะ เออบอกว่าผู้นี้เฮ็ดอันนั้นผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ก็แล้วแต่มหมักไผ่หมักมันเนาะบอมาพมิทถึงเพิ่นสีได้รายกะเอาเงินเพิ่นแม่แล้วเขาสีได้หน่อยกะเขาเขากะเกิดแห้งเขาเขาเห็ดซสำเขาเห็ดได้ฮะนะลุงคอยไปนี่แหละแม่แม่ก็ดีแล้วเพิ่นบปอยู่นิ่งพี่น้องเลยหมักเป็ดหมูไก่ลงหน่อยเลี้ยงนะหมูราดบ้านเฮานี่นะมักคาราเงินก็จะคอยซื้อมาโดยโดยเลี้ยงคนนั้นเออน้องแม่พี่ลูกกองพ่อว่า ได้จับได้ขายไปนะแมนแมนยังเก่งกับพอได้แก้เนาะเดีนงสะมันก็ใไก้นี่เป็ดกัหไงไว้เด้นี่งหน่วยมักแบบนี้เห็นบอกหมักแบบนี้นุดงสมบูรณ์เนาะคันแบบหนาเพื่อนเจ้านี่แบบหาทุ่งยางทุ่งหนึ่งหรือ่มีเลยพี่น้องเราเก็บคักอีรีเก็บและคันว่ามีดิตัวเองว่งสวิจกนงสะเรื่องปลามีไก่มีปลามีเป็ดนุ๊กกพอว่าได้แก้ใครในครอบครัวเป็นเบียกเป็นงานงวยเร็จ แบบนั้นเขามีดินเองอะนะโดยเออชุค่อยคุดท,ท,ทะเลทะนงหน้อยเลยคือมะเทาเฮ็ดนั่นแหละมะเทาเยอะใหญ่อยู่บ้า,บานแม่อไอเบอเขาไม่เท่านะประมาณไรเฮ็ดน,อน,น้องซาไรข้างเทิงเสิเลี้ยงเป็ดเล็กเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง,งน้ำแล้วไอ้พอเป็นนองเป็นวันเป็นเวียกพอเราได้จับโตนง,งโชคโตมาแก่ให้ไหมให้แบบจกน้องน้อยซ้ำกับดินเท้าขันมีดมินเจ้าของทะนงหน่อยเออมากเลนั่นเนั่นมากแท้เลยไผ่บริเ็ดกระยาลงน้อยเสี่ยงเด็กก็เอาบัวเอาเนยมาวานใส่ เออ้ดยแบบนั้นขัดเป็นดินตัวเองใช่แบบโคกงนองนาเนาะแบบเปิร์นนันออกในโทรทัศน์นั่นนะโดยโดยเออขักขัดหมักแบบนั้นหน่อยหน่อยหมักเห็ดแบบพ่อแบบแม่และพ่อแม่ก็เลี้ยงลูกก็จนใหญ่มืดโดยเจ็ดคนกับคนเห็ดเป็นนี้แหละเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงูเราบริเหตการนี่ได้พ่อแม่นะเออแสดงว่าแต่พ่อแต่แม่ลหน้อยพุ่นแม่แล้ะผลเห็ดดำเนินมาแต่พ่อแต่แม่ได้เพผลว่าเอ้าปั้นอะไรเริ่มมือหานี่่ตาซองหน่อย ตีนก็ดีขาก็ดีอยากดีเข็ดเอาอยากส้วกเห็ดเอาขาเห็ดบอดีก็เป็นน้องละคกเบพ่าแม่านั้นนะพ่อแม่เว้าก็จืจอเลยเท่ากับมือนี้พ่อแม่ให้แล้วพ่อแม่ให้แล้วมือหานี่ตาชงหน่อยอะไรจบไรงามจะเห็ดเอาลูกเอ้ยเราในนั้นพ่อแม่นอยก็จำคำที่พ่อแม่เพิ่นบอกแม่แล้วกินเขากินน้ำแล้วเพิ่นบอกเออบ่อน้ำผู้ใหญ่แนวใดบ่อน้ำผู้น้อยแนวใดแล้วอ่ะหมู่นับถือโตหันน้าพ่อแม่บอก นัวกระตือเลยหน่อยเออพี่น้องเอ้ยเพนเว้ากับลุงน้อยแล้วแบบเพินเลยพีน้อยเนาะบัดนี้นวสิตัดเด้อเออตัดอันที่มันยาวออก่ลุงออกแล้วบัดนี้เออตัดไปนํานวอพี่น้องเอ้ยอันนี้กสิออกลุงเอ้ยข้างเทิงนี่จน้อยเจ้าสิมุงบ่ได้อะนะสิลน้อยเออสิออกแล้วนี่แล้วอันนี้ก่อน คอยชิบดูน้อยชิมุ่งฮอทฮอทพี่ได้พอยันพฝนผแมนแม่นยันฝนศาสตร์กับไม่เนี่ยมันเกิดอันอันอะไรได้พี่น้องเลยเนาะแบบปวกไม่เก่าเลยหาปีเลยไาง้5าปีโดยไม่แต่มาอยู่คุณบอแม่แล้วไม่เข้าฮือนนั่นแหละคือเจาเห็นนั่นแหละโดยโดยเราตัดเลยพี่น้องเลย เ็ดแหนึ่งกับแหนึ่งเปนก็ได้นอนผักคือนองเลยความรุ่มันขยันเนี่ยงวสี่ว่าที่นี่เนี่ยพญาตในไร่เนี่ยได้ปลาดงคอคอไดเจ็บเป็นยางได้กันลุงน้อได้พักเศร้าเจ็บแต่ลุงน้อมาเฮ็ดโดยปลาดงกเป็นปลาดงเน่ยและเจ็บพวกเข่าเนาะบ่อลุงโดย นั้นเพื่อลื่นออกหน่อยนึงเนาะโดยประมาณหาสิบเส้นเพื่อเฮาหน้าชังกระซี้าน้ำสัดเข้ามาพี่น้องเอ้ยโอ้ขบเป็ดขบไก่ลาวคือว่าไม่ลาวนี่แต่ละอันแต่ละเดียวนี่ลาวทอนตะปูออกเบิดเราเห็ดเอาไปขายพอได้ซื้อพวกเพ็ดปลาแดกเป็นนัวเราลุงน้อยโดยเฮ็ดมัดลงหน่อยค่อยเฮ็ดได้เมื่อยแล้วก็ยาได้ลงน้อยได้เออเฮ็ดจำแห้งอะไรลุงเอ้ยเมื่อยแล้วก็ยา เห็ดไก่แห้งกับโได้เลยเนาะเหนืนแล้วาอายุขากาเข่งคนเลย,ยเนีลุกน่อยเท่าไรก่อนอายุนะห <53 S 2> ้าสิบสามไดห้าสิบสามปีโดยเกิดวันประหัตปีมาลงจะไร่รู้เถื่อยู่วันประหัตปีมาโลโ่เูขาก็ไหลโบเป็นคือการม <c oughs> ันกร็ร้อยเจ็ดสิบมันก็ร้อยเจ็ดสิบอาจจะหอดแล้วลุงเลยเหนื่น เจ็ดิบเจเกับสี่สิบเก้านาะแมนบ่สิบเก้ห้สิบอดแล้วลุงเลยเหลื่อยก็คือบกเข่าแทนนีโอ้ยมันพนมาไบมีเล็กซีบ่้ดยบโมีเลยน้อมาซีกับเป็นคือเก่าห้ามลุีให้เยเป็นโ่โดยฝนฟ่าเี่เ็ดยูเล็กเล็กเลน้อยอ้าก็ผ้านกทแก่น ซื้อให้แม่แล้วอยู่น้องค่ายผ้าของไทยข้างในได้ผ่านน้องคายคุณบอกม่แล้วแต่ศกพันสิบสามคนได้ผ่านนี่ค่ะโดยหักซาไว้อยู่มาแต่เวียงอี่กันโดยโอเคเอาให้ผ้ามาจากฝั่งไทยพี่น้องไอ้น้องคายิ่นวะแม่แล้วขากแล้วนี่อัหนี่กยนะรแม่ผู้ใหญ่จะด้ทังฮ่องกงซื้อให้เบาเท่กับว่าแมนนั่นแหละนี่เออเหนือยนี่โดยโดยซื้อเองของเพื่น ขอบพนเมื่อและอยู่ในครอบครัวนวดกับดีใจแมนมแมนหละเราก็เห็นคุณใหญ่เป็นพอยมาทำนี่ี่น้อาเอ้ยต้องดีล้นแล้เราก็ได้โดยหนาวเพราะคืนนี้ค่ะลุงหนาวดึง เพราะว่าอันเฮือนมันการันเนาะคือสิอุ่นอยู่ดอกเขาว่ากลางค่ำกลางคืนอุ่นหมดแล้วแต่กี่หนาวแล้วลุงเนาะแต่อยู่เฮือนเก่านี่หนาวแล้วโอ้พี่น้องเลยพี่สามพี่สี่องศาคือวันหนาวได้ไหม ันนี้ก็เก็บไบ้อ้อยไผบ่ได้ป้าลุงน้อยน่ะบ่ดังไผก็ได้ได๋แม่นแม่นบ่ได้ทิ่มเลยจุดทิ่มมันก็อันนั้นที่ซื้อเนาะเฮาต้องมีคนประโยชน์พี่น้องเอ้ยเอออ่าดีๆหกจักเซเนาะลุงเนาะมันยังบ่แน่เลยุงวเข้าวอยู่นี่ไดเออ1เออ1 3มันกะแน่นะนี้บ่มีเอ้ยโดยาักสิ่า้มาตอบมาซั่นน่ะแม่นแหละ ค่ะพี่นี่อันนี้พอได้บนเป็ดไก่นอนแล้วมักเลี้ยงเลยพี่น้องลุงน้อยเนาะมาอยู่ในไร่กันลุน้อยเห็ดได้หันป้าอยู่เวียงจันกับบล็อกไงของเป็ดของไก่ป้าเลยไม่หงื่อเลยข้างในผสมให้นะโดยไปอยู่ไสเห็ดอยู่หันเนี่ยไปอยู่ในกระเผานองป้าให้เพิ่นเดือนหนึ่งเก้าแสนอยู่เวียงจันนะโดยโดยอยู่ไสกระเห็ดอยู่หันนะลุงเนาะขอกเป็ดขอกไก่หนใหญ่เลยไม่หงื่อเลยผืนประมาณสองเมตรกว่านี่แล้วพุ่นไปห้าพุ่นแล้ว หงส์ชมหงสีเรามาให้เลี้ยงเป็นย่างแล้วเป็ดไก่เอาเลี้ยงน้อยเดือนก้าวเส้นแล้วเดือนก้าวเส้นด่งปลาเนี่ยโดยโดยที่ช่องเราก็ไปทางไหนเจ้าก็เป็นเนาะเลี้ยงเนาะลุงเนาะเป็นลาเกือบช่องอื่นเถอะเออเกือบเป็นบอกเกือจะเส้นสี่เด้อน้อนเกือบตาพันบอกกันแ้ปลาดุกนี่บ่หมอปลาหนิ่ไหนปลาหนิ่ปลาปากเนี่ยผมเลี้ยงโดยกระลูกก็ยังน้อยเขาเหียนก็ย่างไปบ้านปักสาบเก่านะปักสาบ ปักซับเก่าอยู่เป็นจันทร์หมแล้วยังไปลูกยังน้อยสองคนแล้วเหล่ามาพี่น้องกันเนาะผ่านมาว่าเราเคยไปอยู่ไสเห็ดกินเห็ดยากลูกมาแต่โรงเรียนกับแม่เพิ่นเห็ดทาและไก่เงาไก่ไตนะเคยเป็นผู้อันคัวเพิ่นก็เป็นผู้เห็ดกินให้ลูกให้เต้าแห้อะไเลี้ยงลูกมาฟี่เฮ้ยมื้อนี้ยเราบังหยับตะปูได้ป่าเอ้ยตะปูลายอยู่ไอ้ทอนมาเลยเราทอนออก ปอได้อันนั้นโดยเนาะเหตุใดพวกทั้งแม่ป้าเพิ่งก็มาอะไพี่น้องเอ้ยจังไใดเล่ากับจอยซ้ำแม่ป้าก็ได้พี่น้องเอ้ยเหังไดมีพยาธประจําโตไข่เน่ระบ้วแม่ป้าช่วงนี้ฮะเป็นยังไงช่วงนี้นะคันบกินพิษกับไข่เออาบัดเมื่อคืนบัดก็กินมีกินมีไม่ไหวค่ะบบไช่หน้ามันใช่เต็มแล้วแล้วพิษอะไรมี่เนาะลุงโดย กินเพราะว่าโอยู่ท้องอีกคือเก่าบ่เบิดหักไม่บ่ลูกติแกอันชามงอืมหักไม่หักไม่ตัวนั้นแยกมันบดถือกินมันจังว่าท้องจังหวะลูกโดยแล้วถ่าประเทมาก้อนธนะถามเพิ่นนะเพิ่นซื้อนิสัยธนะลุงเออซื้อๆน้องมี่อยโดยโดยวันนี้อันหญ้าอันโตพอกับพ่ออัน โดยชาวละครคราไปป่าไปชื่ออ uh, ่ะนโดยชค่โดยโดยเป็นอยงไเนาะตะกี้ก oh, okay. ันยังว่าลุกได้ไปเป็นกันยังว่าพอได้หาบเครื่องหับของไปขายเราบกแข้งแข้งแห้งและเบิ่งป่าคนคือตอนนี้นะเมื่อยบ่ป่าแบบอยู่ธรรมดานะเมื่อยบ่เมื่อยฮะขแต่ว่าปใช่กะ ไม่อยากหอดเลยแบบว่าอันเห่าแบบคือว่าแล้วเหากินแบบปกติคนเห่าในกินเพชรเนาะกินเพชรกินนัวกินอยู่ได้อะนะแต่ว่าอันนี้เหากินคาร์ลัมเนาะกินคาร์ลัมีนัวแล้วแมนแมนเหตุใดแบ่งนัวก็น้อยนึงใส่แมนแมนต้มข่าวต้มยังมันกับบุหีแห้งปันใดแล้วคนเนาะมีแต่พยายามคาร์ลัมเอาเด้อป่าเด้อคันว่าอันกระเพาะนี่นะ มีนี่ก็บอให้กินแท้ๆได้ยาและมีนี่บอกินและหูแมนแมนผัดไข่พัดโบเจเออไข่นะโบ,บเป็นยังเขาต้ม,ตมเลยก็กินกับอันน้ำสี้ยวยังอยู่บ่อเมคก,กี้ฮะเมอกี้ย่ากินอันนั้นแหละกับกับข้าวเจ้าก,กับข้าวเจ้าโดยเลยต้มเอานะจะมีแต่ลุงเาแหละเนาะพี่น,อน้องเนาะเห็ดหานะกัโอ้ยเฟิรนกระได้ เพิ่นปุ้ด้เยานี่แหละเเออฮิจังไดคือน้องม่อมเพิ่นกะอาศัยเที่ยวมาวันเสาร์วันอาทิตย์กันว่าบ่ได้ไปล้างจานเนาะลุงเนาะยากไปยากมาเฮิจังใดโดยมุทะลิเสื่อมถามหรือเป่าวันราคาเท่าไรฮะลุงยังโมยังโมยังโมยังเงินไปสุดฮิจังไดเนาะน้องเพิ่นาดีใจกำลังว่าสิได้รถไปน้องไอ้รถไฟฟ้า แต่เดี๋ยวแต่ยังลุกมดอันยากอันเดียวอันที่บ่มีอันไปอันมานี่คือรถพี่น้องเลยจากสิว่าจังได๋คันว่ารถไฟฟ้าก็มันโขบเปดเชียร์กัอใครเน่เก็บเพยไว้อยู่ได้รถไฟฟ้าในก็ได้คือว่าแล้วแต่โดนเลยเนาะอันสองอันสองปีบ่จะบอกฮะลุงจอดไว้นะปีหนึ่งเออปีหนึ่งมันก็เสื่อมเลยเนาะบู้ว่าราคาเท่าใดคันเขาไปเขาไปอันเขาจิทามเบิ้งอันอาหานที่ว่าเซโน มันอาจจะถือก okay. right? ันกระมี้นเราลุงเนาะรถไฟฟ้าเอออันประมาณจากอันกว่าอันแบตมันสามบ่อเท่าไรสี่บ่เจ้าไปก็เห็นรถในเหือนสีทองรถคนนี้สิมาอยู่บ่ยากเลยเนาะไปมากกเห็นจะไปจะไปทายเลยวในหือนรถทายคนผู้ใหญ่ก็บ่เออเออเออข่าวบ้านโดยเดี๋ยวไปหาอังนั่นยายพามีบึงรถนะเออยังไงเขาเบิ้ง ไปก็มาลายซ้ำเเือนย่านเลยครก็ได้เออจะไปก็ไปหาปะไปเดียวนอย่างอันช่องแถวครัไปโดยโดยย่างย่างย่างโมโหเออเนาะเหังไดพี่น้องเลยก็ทรงสานพนอยู่เฮาก็เหตุใดเลยรถพลเอ้เอยเอาไหเอเ็นเบี้ยกระพน่นแหะเอย่ไรทั้งนงม่อมบ่อโดยยากเนาะอันน้องเ็นซี่บอกรหันไปล่างจานใกลเติบได้รุงเลย ไกลแล้วก mm. ็มีป mm. ่ามียังหกยูเาวะกระสงสานน้องพนเห็ดยังไดไปย่านทางเปียวยอเขาตีเขากลุมสุด้ายแล้วเนาะยานหลงหน่อยย่านแบบนั้นนะผู้หญิงเฉย่านหลวงหน่อยอุกใจตางลูกอยู่ไหนไปทำมือทำคำทางไปทางมานะรนอยก็ไ่มีย่าน ผัวบวบังดีนะตีนั่นนั่นนี่เอาทศทศทศชัพเลยพ่อแม่ก็อยู่พี่อ้ายก็อยู่เฮือนจักเสียดจังได้ลุงหน่อยก็คือน้องมอมก็สิบหกปีเนาะลุงเนาะยังเป็นผู้สาวอยู่พี่น้องมีเธอหนึ่งในคนขี่รถจักรว่าน้องๆไปใช้อ้ายสิบผสเข้าวกระบอกฮีข้าหนึ่งรถเจือกห้องรถเจือกห้องห้องข้าวหนึ่งผู้ชายสองคนอันถามเพิ่นครบ่เง่นแหละรถมูน้องมอมมีรถจักรขี่รถจักรเหลืมันน้ำมันบบบนี้น้ำมันแล้วน้องเ ไปใช้ไปอาจจะไปส่งบ่บอคทีหมอมบ่โดยมีแต่บอกเพิ่นฮนาลุงว่าถ้าว่าเห็นคนแปลกหน้าคือน้องเพิ่น้ะแบบอันเพิ่นมาแต่คงเฮอเพิ่นมาจากคงเฮียนแล้วเพิ่นซีเลยไปล่างจานเพิ่นเบา่นะเพิ่นซีบอกเฮามื่อนั้นเฮาไปส่งน้องเพิ่นโดยกับไก่เติบเพิ่นว่ากระมืดแน่ฮนาปะก็มีแต่ว่าบอกน้องเพิ่นเน่ให้ระวังหานามากลางคืนน้องเพิ่นใต้โทรศัพท์เพิ่นว่าเพิ่นย่างมากลางคืนนะเนาะ กะเป็นห่วงน้องพอยูพี่น้องอ้เหตุจังไรเนาะห่วงดีตีเอาถิมตีถิ่มตียังเล่นแล้วเนาะจังละเงินกขาเท่านี้เงินสามสิบพันกีบพี่น้องหกสิบบาทเป็นยังไงเนาะไอ้น้องมาพูดแล้วพ่อแม่ก็บอฮัาพู้แล้วเห็ุอะไรซักขันโบไปปันแหงโบมีเนาะป่าเนาะเออ ไปโรงเรียนผลเพล่นเก็บค่าที่เหนือี่เต่าคาหน้าคาหน้าก็คือเขาเห็นแหละพี่น้องเลยเนาะป่ากับลุงเพลินก็ว่าเพลินแข้งแห้งบ่อหรือว่าอย่างใดฮะนะเนาะโดยอย่างไดน้องกะอยากมากน้องแต่ละมือก็คืดได้น้ำลงน้ำเต่าชงคนอยู่เบี่ยงก็คืดคือกันใครแน่เพิ่นได้ฟัวแล้วใครแน่เพิ่นมีครอบครัวแล้วนะทังพิ่นกะแต่เพิ่นผู้น้อยนี่ตีเนาะ อยู่น้าป้ากับป้าบุมีพัวพี่น้องเลยอาศัยอยู่น้าเพิ่นเนาะจะมันกับบุคือพ่อกับแม่แล้วเนอะลุงเนาะเออคือเป็นอยู่น้าป้าในเฮียนในป้าอันป้าในกับบุตรช่อยบ่ซ่อยแต่ตบิดคืออยู่ตบิดไปเลยกับลถชุดช่วยประมาณว่าอาศัยอยู่เฮีอนเพป็นที่ซื้อมันไกลอย่างนียนเอออาศยอยู่เฮีอนเพป็นซื้อขันโมโคเพป็นไปเห ฉะนั้นวันไว้และจักบทตู่คือว่าและเรากับบุมมีพวเนาะป่ากับเราสิหาเป็นได้อะนะเราเป็นอาจารย์สอนของอนุบาลบอกแม่แล้เออบ้านเฮาเนาะอาจารย ok enfin ์สอนกับท่ายกันบ่สองล้านเนาะสองล้านกัวเออาว่าผู้สอนอาสาก็บ่ได้เนาะปานเนาะไปไปสานเนาะเดียวอันว่าโนได้พี่น้องเลยมื้อนี้เฮาก็เข้ามาหาลุงเอลยเพิ่นก็เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่เนาะ อจังได้กับพ่อกันคลิปหนาพูเลพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้อ่ลล่าเนาะลุกเนาะสบายดีเด้อโดยโดย,โดยพี่น้องเย้ยกับก้อนป้าเย้ยเดี๋ยวจักนอยจังสิวากันไม่เนาะขนนองผลมาพี่น้องเลยถพก่นกระห็ดนี่แหละพี่น้องเลยเนาะขอกเป็ดขอกไก่เพิินพอได้ไดบอลเลี่ยงไก่เลี่ยงยังอะไรเนาะ บุฮู้ว่าสิไปเอาลูกแน่หรือว่าจังไดเพิ่นกับใดพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเพิ่นกับสี่างมาหาพ่อแม่บอกเรือว่าจังไดนเนาะพี่น้องเอ้ยกะไปหับจ้างล่างจานแน่ทั้งน้องมอมเนาะหับจ้างล่างจานล่างถ้วยอะไรพี่น้องเอ้ยจากเคีอนไปหาบนล่างจานกะไกลเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยกะเป็นห่วงน้องเพิ่นอยูย่เห็ุจังไดหลุดไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยมันแบตเบ,บิดบุฮู้ว่าราคาเท่าไรอันที่ไปเปลี่ยนแบตเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นทามเบิ่ง อะไรเนาะกังวลว่าสิมีผู้ใหญ่จะดีจะบุญเมตตาเข้ามาพี่น้องเอ้ยทางเฮากัได้แต่ทายเดอ้อพี่น้องไอ้ทางบาพามีนะเนาะเฮากับโบมีคือเอฟซีหูอะไรพี่น้องไอ้คันวา่าซื้อให้น้องกะับโบมีอะไรพี่น้องไอ้โดยก็ได้แต่ซอยเล็กๆน้อยๆอะไรบาพามีกับพี่น้องเลยเนาะก็อยากให้เอฟซีพิจารณาเบ้างเดอ้อพี่น้องไอ้ทางบาร์ามีเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ,อะมองเห็นน้องเพิ่นอยากสนับสนุน ก็ได้พี่น้องเลยติดต่อมาทางบาพามีไอดีไลน์และเฟซบุ๊กเนาะก็อยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้องเอลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ซีล่าแล้วผมเองพี่น้องพอกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี